เผ่าหมาป่าภูเขาที่เป็นทั้งพ่อแม่เพื่อนพ้องของฉัน ถูกเข้าปราบปรามโดยกลุ่มนักผจญภัยที่นำโดยดัน และฉันที่ยังเป็นเด็กก็ถูกขายไปเป็นทาส ในใจเราสาบานเอาไว้ว่าจะต้องแก้แค้นให้ได้ ด้วยความบังเอิญเจ้านายคนที่สองของเรากลับเป็นดัน เขาจำหน้าของเราที่โตแล้วไม่ได้ แต่เราจำหน้าเขาได้ในทันที แต่ยังไงก็ตาม เราที่ฝึกฝนเพื่อการแก้แค้นมาเป็นอย่างดี ก็ตระหนักได้ในทันทีว่าตัวเราไม่อาจต่อกรกับชายคนนี้ได้ ถ้าจะให้การแก้แค้นของเราบรรลุ เป็นต้องสร้างโอกาส เพื่อการนั้นเราต้องเก็บซ่อนเจตนารมณ์ที่แท้จริงเอาไว้ แล้วตั้งใจดูแลรับใช้ตระกูลบลัดอย่างขยันขันแข็ง ไม่ว่าจะโดนกระทำแบบไหนก็ตาม จะต้องอดทนไว้เพื่อเป้าหมาย ทั้งๆที่คิดเอาไว้แบบนั้น แต่ตระกูลบลัดกลับเป็นสถานที่ที่อยู่แล้วรู้สึกสบายใจ ดันและเพื่อนร่วมงานทุกคนดีกับเรามาก นายหญิงเองก็อ่อนโยน ทั้งสองคนยอมรับในตัวทาสของอย่างเรา ยิ่งกว่านั้น ยังมีอีกคนที่เป็นห่วงและโหยหาเรา อย่างคุณหนูคริส เราเริ่มเปิดใจยอมรับให้กับครอบครัวบลัด แต่ทว่าความรู้สึกลึกๆกลับปฏิเสธ ตัวเราเริ่มฝันร้าย ฝันเห็นพวกพ้องครอบครัวบอกให้เราแก้แค้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน ระหว่างความเครียดแค้นที่ฝังลึกในใจกับความรักผูกพันที่ก่อตัวขึ้นทุกๆวัน ในระหว่างที่เรากำลังแบกรับทางเลือกที่แสนยากเข็ญ ถึงจะไม่รู้ว่าไปรู้มาได้ยังไง แต่สองคนนั้นบอกว่ารู้เรื่องราวของเราในอดีต ไม่รู้หรือไงว่าพ่อแม่ของแกถูกน้องชายโง่เง่าของข้าฆ่าตายนะ ว่าไงมาร่วมมือกันแก้แค้นเอาไหม ฉันไม่อยากแก้แค้น แน่นอนถ้าแกไม่อยากจะปฏิเสธก็ได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าพวกคนในคฤหาสน์นั้นมันรู้อดีตของแกขึ้นมา นี่เจ้ากำลังรอโอกาสที่จะลอบโจมตีข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าเธอจะหมายตาชีวิตของสามีฉัน ทรยศผู้มีพระคุณ คุณนี่มันไอ้คนเนรคุณ ช่วยอยู่ให้ห่างจากคุณหนูด้วยนะคะ คุณจีจี้ น่ากลัว อย่าเข้ามานะ ออกไป เอาว่าไง จะเอายังไงจีจี้ จะร่วมมือหรือจะปฏิเสธ เลือกมา ไม่มีทางเลือกอื่น เราจึงต้องเลือกที่จะเป็นคนทรยศ แต่ใจจริงเรายังรู้สึกกังวล ที่เราต้องการก็แค่อยากจะตอบสนองคำสั่งเสียของพวกพ้องที่อยากให้เราแก้แค้น โดยให้ดันโดนจับไปขายเป็นทาสเหมือนกับที่เราโดน ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้อยากให้ตระกูลบลัดต้องล่มสลาย แล้วคนที่ช่วยปัดเป่าความกังวลออกของเราออกไปได้ นั่นก็คือรูทคุง ถ้าเป็นรูทจะต้องช่วยปกป้องนายหญิงและคนหนูเอาไว้ได้แน่ และอาจตามหาดันที่ตกเป็นทาสได้อยู่ได้อีกด้วย จากนั้นก็ฆ่าเราที่เป็นคนทรยศ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราไว้วางใจมอบเขี้ยวนั้นให้ เท่านี้การแก้แค้นของเราก็สำเร็จลุล่วง แถมยังได้ลากสองคนนั้นไปสู่ความพินาศที่เหลือ อีกแค่อย่างเดียว ถ้าต้องการจะฟังคำตอบจากฉัน ก็ต้องมาสู้กัน รูท ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยทำไมเราต้องสู้กันด้วยล่ะ รูท นายหญิง ไม่มีใครเลยที่คิดจะเข้ามาห้าม ไม่สิ เราเองก็รู้สึกได้ จิตมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาแพร่ออกมาจากคุณจีจี้ ที่จริงไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กันแล้ว ถ้างั้นที่ยังหมกมุ่นที่จะต่อสู้อยู่แบบนี้ เรามั่นใจได้ว่าที่ต้องการต่อสู้อย่างจริงจังมันต้องเกี่ยวข้องกับเขี้ยวที่แสดงถึงความไว้วางใจที่คุณจีจี้มอบให้ เขาไว้วางใจฝากฝังอนาคตของครอบครัวบัตรเอาไว้ให้กับเรา ถ้าอย่างนั้น ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้เขาก็ตั้งใจที่จะรับผิดชอบที่เป็นคนทรยศโดยการตายที่นี่ ในขณะที่ปกปิดเหตุผลทั้งหมดเอาไว้กะให้เป็นความเห็นแก่ตัวสุดครั้งสุดท้าย ชอบทำอะไรตามอำเภอใจซะจริงนะจีจี้ ช่วยไม่ได้ ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้ก็มีแต่ต้องเอาชนะโดยไม่ให้ถึงตาย จากนั้นก็บีบให้เขาคายความจริงออกมา ได้แค่นี้ ก็อย่าหวังว่าจะได้คำตอบอะไรจากฉัน อันตรายถ้าเข้าใกล้กว่านี้คงแย่ไปแล้ว ไงก็เถอะ เปิดช่องว่าง โอกาสนี้ละ เล็งที่จุดสำคัญ ตรงคอ ไม่สิ ออนถัดไป ลูด ทำไมถึงไม่เล็งไปที่คอ กลัวว่าจะทำให้ฉันบาดเจ็บสาหัสหรือยังไง ดูเหมือนจะถูกอย่างที่คุณว่า เพราะอย่างนั้นไง นายมันถึงได้อ่อนหัด เห็นใจศัตรูแล้วมันจะได้อะไรกัน นายเป็นพ่อบ้านตระกูลบัตร อย่าให้อารมณ์มาขัดขวางสิ่งที่นายควรปกป้อง จงบดขยี้ศัตรูให้เหลือซาก เช่นเดียวกันกับที่ฉันจะทำ พ่อแม่เพื่อนพ้องของฉันเป็นโจร และถูกสังหารโดยนักผจญภัยที่นำโดยดัน ตัวฉันที่ถูกขายไปเป็นทาสก็บังเอิญถูกดันซื้อไป ดันน่ะ ไม่รู้สึกตัวเลยว่าฉันกำลังเก็บซ่อนความเครียดแค้นเอาไว้และเฝ้ารอโอกาส ในที่สุด ฉันก็สามารถทำให้มันได้ลิ้มรสของการถูกขายเป็นทาสได้ การแก้แค้นของฉันมันได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วยังไงล่ะ <laughs> จะบอกว่านั่นเป็นความจริงของคุณอย่างนั้นเหรอ ใช่ เพราะอย่างนั้น ลุยเข้ามาให้มันจริงจังกว่านี้ เคียวสายลม แย่ละ นี่มันเวทลมระดับกลางที่คุณจีจี้ถนัด ถ้าสู้ในระดับนี้คงหยุดคุณจีจี้เอาไว้ไม่ได้แน่ ถึงในใจคุณจีจี้จะมีความเครียดแค้นอยู่ก็จริง แต่เขาเองก็มีความรักที่ลึกซึ้งต่อครอบครัวบลัดเช่นกัน ความสัมพันธ์ในคฤหาสน์ระหว่างคนรับใช้ด้วยกัน เขานั้นได้รับความไว้วางใจ จากทั้งคุณแมรี่และคุณเมิร์ส นั่นจะต้องไม่ใช่ของปลอมแน่ การเฝ้ามองโดยความเคารพต่อนายท่านกับนายหญิง ถ้าเป็นการแสดงตบตาคงทำไม่ได้ และความรู้สึกที่มีต่อคนหนู ไม่มีทางใช่เรื่องโกหก แล้วอย่างนี้จะปล่อยให้คุณจีจี้ตายได้ยังไง แต่เราควรจะทำยังไงดี คุณหนู จริงด้วย ถ้าเป็นเราคนเดียวคงหยุดเขาไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเป็นคำพูดของทุกคนจะต้องสื่อไปให้ถึงแน่ เป็นอะไรไปรูทขาไม่ขยับเลยนะ ลูกซองแฝดนั่นเป็นแค่ของประดับเหรอ หรือคิดจะเอาชนะฉันด้วยมือเปล่าหรือไง ก็จริง ไม่ว่าใช้กลยุทธ์ไหน คุณจีจี้ก็รู้ทางได้หมด เหลือแค่ลูกซองแฝด ดีละ มาหันหลังให้ในเวลาแบบนี้ หมายความว่าไง ไม่ปล่อยให้หนีหรอก ผมเองก็กะไม่ให้คุณจีจี้หนีไปได้เหมือนกัน ถ้าใช้ไม้นี้ ถึงเป็นเขาก็ไม่น่าจะหลบได้ จริงอยู่ว่าอุปกรณ์เวทมนต์ของนายมันทรงพลังมาก แต่ถ้าได้เห็นมาแล้วสองหรือสามครั้ง มันก็อีกเรื่องหนึ่ง หากตั้งใจให้ดีก็จะสามารถหาทางรับมือได้ คิดจริงๆหรอว่าฉันคนนี้จะไม่ทันได้สังเกตตอนที่เธอหยิบลูกซองแฝดนี้ออกมาน่ะ ฉันละผิดหวังในตัวแกจริงๆ รูท คุณไม่ผิดหวังหรอกครับ ว่าไงนะ ก็เพราะว่า ผมตั้งใจให้คุณคว้าลูกซองแฝดเอง อะไรกัน ใช้ความจริงที่คุณจีจี้เตรียมรับมือกับปืนลูกซองแฝดอย่างเต็มกำลัง หรือก็คือใช้ปืนลูกซองแฝดเป็นนกต่อ แล้วจับแขนที่ยื่นมา คว้าปืนไว้ จากนั้นทำให้เสียการทรงตัว หมุนตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วจับ ทุ่มลงกับพื้น เพราะเป็นกลยุทธ์ที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้ ถึงเป็นคุณจีจี้ยังไงก็ต้องเปิดช่องว่าง นี่เรียกว่าเทคนิคการปลดอาวุธจากศัตรูโดยไม่ต้องฆ่า ใช้สำหรับการรีดข้อมูลจากศัตรู เป็นเทคนิคการต่อสู้ที่ออกแบบมาเพื่อเสาะหาข้อเท็จจริง ตอบโต้รวดเร็ว ฉับไว คอสควิดเทิร์นคอมแบก ผมไม่รู้นะอ่านถูกหรือเปล่า โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ในตอนที่ ยี่สิบห้า โอเค ก็ เหนื่อยมาก ร้อนด้วย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย